ช่วงนี้ใช้ Civic 202 2004 นี้บ่อย นะครับ คือ ธุระปะปังนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปห้าง เดี๋ยวนี้ไปตลาด เดี๋ยวนี้ไป โอ้วันที่จะเอา BM ออกบอกตรงก็ไม่ค่อยอยากจะเอาออกเลยนะครับ บางคนก็บอกเอาอีกแล้ววิตกจริตแล้วซื้อมาทำไมเอาเป็นว่าซื้อมาโชว์แล้วกันนะมันจะได้ไม่มีคำอธิบายนะครับ เพราะว่าเราก็ อยากได้อะคันนั้นอะนะครับนะเราก็เอาไป ส่วนใหญ่ BM ผมเอาไปออกงานสังคมอย่างเดียวนะครับ เวลาท่านรัฐมนตรีมา ท่านนายกมา ท่านนู้นท่านนี้มาเชียงใหม่แล้วผมเรียกผมไป ร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอาไปร่วมกับท่านมันจะได้มีภาพพจน์มีลักษณะภาพพจน์ทางสังคม อย่าหัวเราะสิเอาจริงนะจะให้ขับซีวิคคันนี้ไปมันก็เดี๋ยวก็โรงแรมบอกให้ไปจอดข้างหลังก็เลย BM ก็เลยไว้ออกแต่งานสังคมอย่างเดียว นะครับ งานหรูหราหมาเห่าอะไรทั้งหลายเอา BM ออกนะครับถ้างานไปตลาดไปวัดไปห้างบิ๊กซีโลตัสแมคโครนะครับจอดข้างทางกินก๋วยเตี๋ยวริมทางคันนี้นะครับเอาคันนี้ไปเพราะอะไรไม่ต้องคิดเยอะนะครับไม่ต้องคิดเยอะจอดก็ง่ายๆสบายๆแต่ก็ยังหวงอยู่นะไม่ใช่ว่าโห จะมาเฉียวมาชนแล้วก็เปิดประตูโดนลักยิ้มเนี่ยนะครับแต่มันก็เสียดายน้อยกว่า BM หน่อย BM ไปโดนจักเดียวแค่นั้นแหละลักยิ้มมาเลยนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงด้วย
เหมือนเอามีดไปกรีดหัวใจใช่ไหม
ประมาณนั้นน่ะเพราะฉะนั้นคันนั้นก็เอาไว้ออกงานอย่างเดียวนะครับเผื่อท่าน อุ้งอิงมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าท่านอะไรต่างๆมาเชียงใหม่เนี่ยผมก็จะอยู่ในรายชื่อต้นๆเลยนะครับรายชื่อต้นๆเลยที่จะถูกรับเชิญมาแล้วก็นั่ง ใกล้ๆเลยเพราะว่าบางทีมีอะไรจะได้ปรึกษากันได้ในฐานะเอ้ยผมเคยเจอนะ นายกอุ้งอิงเนี่ยก็ครอบครัวเนี่ยนะครับผมเคยเจอนะพูดแต่อุ้งอิงนะอุ้งอิงไหนไม่รู้นะอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงแต่นั้นผมเปิดร้านอยู่ที่คอมพิวเตอร์พลาซ่าอันนี้มาเลยครับคุณพ่อเนาะตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนายกนะครับแล้วก็ลูกสองคนลูกสาวเนี่ยสองคนเลย มานะครับมาเดินในคอมพิวเตอร์พลาซ่าผมยังเฮ้ยนี่ใช่นี่โอ้โหเดินเที่ยวเดินอะไรแต่ผมก็ได้เห็นนะผมก็โอ้โหไป ว่าจะไปทักทายแต่บางทีเขาจำผมไม่ได้หรอกผมก็เลยได้แต่มองห่างๆแต่ตอนนี้ก็อยู่ในรายชื่อแล้วถ้าเวลามาเชียงใหม่เนี่ยผมจะอยู่ในรายชื่อต้นๆเลยนะครับรายชื่อต้นๆที่จะถูกรับเชิญมานี่ก็ต้องเตรียมตัวไว้ช่วงนี้ขัดรถรอเลยนะขัดรถรอเลยแต่ช่วงนี้ เขายังไม่มาผมก็เอาคันนี้มาใช้ง่ายดีนะครับไปนู่นไปนี่ง่ายนะครับเดี๋ยวเมียก็บอกไปกาดเมืองใหม่อย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะหาที่จอดได้ต้อง standby รอบางทีจอดปุ๊บ แคบโอ้โห <coughs> ใส่โม้เยอะไปหน่อย นะครับน้ำมีไหมนะโอ้น้ำก็ยังไม่มีอีกน้ำอยู่ข้างหลัง เอาพอได้อยู่เดี๋ยวเอื้อมนะโอ้โห กล้ามเนื้อตึง
ระวังแขนล็อก
กล้ามเนื้อตึง
แขนติด
ไม่ได้แก่ขนาดนั้นหรอกแต่ช่วงนี้เมื่อยไปหมดแล้วไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ นี่สปอนเซอร์ป่ะเนี่ยไม่ใช่สปอนเซอร์ใช่ไหม
ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีสปอนเซอร์คือผมเอาคันนี้มาเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ผมเริ่มรู้แล้วว่าอันนี้เมียมันก็ขัดผมอยู่นะ เวลาขับรถที่อายุเยอะเนี่ยคันนี้ Civic 20 ปีผมว่ารู้สึกมันเท่ว่ะนะครับมันเท่ว่ะเฮ้ยรถ20 ปียังวิ่งได้อ่ะเป็นตำนานที่ยังวิ่งได้อ่ะช่วงนี้ผมก็เลยบ้าดูนะครับไอ้รถพวก <coughs> รถยุโรปนะครับเบนซ์ 200,000 กว่าบาทเนี่ย 300,000 กว่าบาท คัมรี่ 300,000 โอ้โห แบบเฮ้ยเป็นรุ่นที่แบบเฮ้ยซื้อมาก็ไม่ใช้เงินไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเลยแล้วเราเนี่ยเป็นสังคมอยู่บ้านนอกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับรถลาก็ไม่เคยติดชั่วโมงเร่งด่วนก็ไม่มีกับเขานะครับ 7 โมงไม่ต้องออกจากบ้าน 6 โมงครึ่งไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ ก็ ขับแบบ สบายสบายอย่างเงี้ยชิวๆเนี่ยเพิ่งออกบ้านเนี่ย 11 โมงนะครับโล่งเชียวดูสิทางนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะรถแบบเนี้ยคนต่างจังหวัดอย่างผมเนี่ยนะครับ ขับเนี่ยนะครับสมรรถนะรถเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพมากนะครับเหมือนกับรถที่อยู่ในกรุงเทพอะไรประเภทนี้นะ ไม่อยู่ในสังคมเมือง พูดได้ง่ายนะครับ ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เครียดไม่เครียดเพราะฉะนั้นโอ้เมื่อวานนี้ก็ดูเดี๋ยวนี้พอแตะคันหนึ่งนะใน Facebook นะมันขึ้นมาเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวเบนซ์คันนี้โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเบนซ์โผล่คันนี้ขึ้นมาเฮ้ยเบนซ์คันนี้ก็น่าโอ้เวลาเขาภรรยานะรถมือเดียวเจ้าของใช้เองด้วยมือเดียวดูในเล่มได้มีชื่อต้นแม่หน้าสอยอีกแล้ว แม่ติดอยู่ที่เมียเนี่ยมันจะคอยขัดหน้าไปเหรอเมียมันจะขัดว่าไงวะเอาว่าคันนี้พอมั้งบำรุงพอมั้งเอาคันนี้ก็พอก็จริงเนาะบำรุงรถ มันก็ต้องให้ถึงเหมือนกัน <laughs> ว่าคันนี้ก็ยังเหลือพวก บูทยางลูกมงลูกหมากอีกนิดหน่อยในตามเก็บนะครับ แต่มันก็ใช้ได้นะผมเพิ่งไปเปลี่ยนวาล์วน้ำเป็น78องศามาเนี่ยนะครับทำให้บุคลิกน้ำผมเนี่ยตอนนี้วิ่งเนี่ยอยู่84นะครับ84ปกติวิ่งในเมืองเนี่ยสักพักเนี่ยชั่วโมงหนึ่งอาจจะมีเดี๋ยวก็จะขึ้นเป็น90มีประมาณ105องศา นะครับ105องศา เพราะฉะนั้น รถอายุเยอะ เรื่องน้ำความร้อนสำคัญนะครับผมจึงบางคนบอกโอ้ยไม่จำเป็นหรอกรถนะครับ รถเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคันนี้ออกมาใหม่ๆนะป้ายแดงผมซื้อมาเนี่ยผมซัดไป210นะครับเดี๋ยวนี้ลองซัดดิ210ถึงเหรอมันไม่ถึงหรอกถึงก็จะพังนะฮะต้องรู้ว่ารถอายุเยอะเนี่ยขับแบบไหนขับแบบนี้เห็นไหมเนี่ยโอ้สบายสบายขับได้แต่ถ้าให้ไปตะบี้ตะบันขึ้นดอยอินทนนท์ซัดไปกรุงเทพความเร็วเหมือนที่เคยใช้ในอดีตขับ160เชียงใหม่กรุงเทพผมว่าไม่รอดหรอกนะอันนี้ไม่ได้พูดดูถูกเอ้ยไม่ได้ดูถูกนะเว้ยอันนี้แค่พูดอย่ามาน็อกแถวๆนี้นะ ไม่ใช่อะไรน็อกแถวๆนี้มันอยู่ในเมืองก็จริงแต่มันเสียเวลาเมียก็บ่นด้วยยืนข้างทางก็ร้อนแดดก็ร้อน นะต้องรอรถลากรอช่างอีกนะครับถ้าคันนี้พังนะผมไม่มีเรียกรอช่างนะจำไว้นะ สไลด์อย่างเดียว <laughs> สไลด์ไปอู่เลย <laughs> นะครับซึ่งมันก็เคยสไลด์มาแล้วนะไปวิ่งออกกำลังกายมาอย่างเท่เลยเหงื่อโซมเลยเกงขาก้วยด้วยนะครับ แตก แตกโอ้โหไม่ใช่แบตเลยบอกร้านบอกเฮียต้าเฮียต้าเอาลูกน้องส่งเอาแบตมาที่สวนสาธารณะสัก หน่อยเดี๋ยวแบกแบตมาเรียบร้อยแล้วลูกน้อง เปลี่ยนแบตใหม่แตก ไม่มีเสียงเลยครับ อ๋อไดสตาร์ทกระทุ้ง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 เพราะผมมีประสบการณ์กระทุ้งตั้งแต่สปอร์ตไรเดอร์แล้ว สรุป เงียบ ข้างในไดสตาร์ทมันเคลอะเหนียวไปหมดแปรงถ่านก็หมด สไลด์ นะครับดีว่ารถสไลด์ ลากมาอู่1,100ในเมืองก็ประมาณเนี้ยผมก็บอกเมียว่าเรือนรถมีปัญหาเนี่ยสไลด์เท่านั้นแล้วเดี๋ยวนี้ก็สบายสไลด์ไปเสร็จแล้วก็นั่งไอ้พวก แก๊ปเกิบกลับไป คันนี้ขับแล้วก็รู้สึกว่าก็ เหมือนความรู้สึกเหมือน20กว่าปี20ปีที่แล้วเลยนะ แต่มีเพิ่มเติมมานี่ดูนะครับเนี่ยดูน้ำตอนนี้86นะครับอย่าลืมนะทำไมเราต้องดูน้ำนะครับทุกอย่างมันโทรมหมดเลยนะ ลูกสูบก็20ปีนะครับ ทุกอย่าง20ปีหมดเลยที่อยู่ในรถเนี่ยนะครับถ้าให้มันร้อนนะมันมีรถตัดหน้าหนึ่งโอเคโอเคมีสาว เกงแดง ขาขาวไหม นิดหน่อย พูดนอกเรื่องนะ ทุกอย่างเนี่ยนะครับภาพรวมก็20ปีเห็นไหมเนี่ย20ปีเนี่ยอันนี้ก็นี้20ปีมีรอยโน่นรอยนี้ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะครับรุ่นเมื่อก่อนไม่มีนี่นะนี่รุ่นท็อปนะไม่มี พวงมาลัยมัลติวังชั่นนะนี่วิทยุเดิมอยู่เลยนี่ครับสมัยก่อนเนี่ยซื้อรถนี่ต้องมีอวทมนะ วิทยุเทปแม็กแน่คันนี้ก็มีครบหมดนะครับนี่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนี่ยขึ้นมาเห็นไหมลายใช้ได้เลยนะ นะครับอันนี้แตกนะ ลายอะไรนะเมื่อก่อนฮิตๆเนี่ยคาร์บอนเคปรานี่ประมาณนี้เนี่ยครบวิทยุยังเป็นแบบเดิมเลยนะครับใส่ซีดีได้6แผ่นเจ๋งไหมแอร์แบบนี้ไม่มีปัญหาหมุนได้หมุนได้ นี่ผมชอบคอนโซลดำเบาะหนังดำมีที่พักแขนด้วยยังใช้ดีได้ดีอยู่ทุกอย่างดำหมดนี่ดำน้ำเหนือน้ำเหนืออันนี้หักไปแล้วไม่รู้หาซื้อที่ไหนเนี่ยสะท้อนลูกตามากเลย นะครับผมขับนี่ผมชอบปิดเปิดไอ้นี่ไว้ มันตาหยีอ่ะ เดี๋ยวต้องไปใส่ฟิล์มหน่อยฟิล์มหน้านี่ตรงนี้ไม่มี ฟิล์มก็มีอายุอีกนะ เห็นพี่สิงห์ลำพูนบอกฟิล์มมีอายุอันนี้ก็อายุแค่20ปีเอง หมดอายุยังเหลือ20ปี 3M นะเนี่ย ถ้าเอาสีเนี่ยได้อยู่แต่บอก ไอ้เรื่องของกันแสง UV หรือความร้อนอาจจะ เสื่อมละนะบอกฟิล์มที่ดีนะครับก็ช่วยรังสี UV แล้วก็ทำให้แอร์ทำงานน้อยลง แอร์นี้ก็ล้างแล้วนะข้างในเนี่ย นานแต่หลายปีแล้วไม่ค่อยได้ใช้คันนี้เมื่อก่อนกินแก๊สเดี๋ยวนี้เอาแก๊สออกไปละ ทำเล่มใหม่เขียนในเล่มใหม่แล้วก็ไปตรวจ วันนี้ไม่น่าเชื่อเลยมันยังดีอยู่เลยนะ 245,301 กิโล แต่ยังไม่กล้าไปดันดอยสุเทพนะเดี๋ยวขอกลับเก็บงานอีกนิดหน่อย นะครับคือรถพวกนี้นะครับเป็นรถสำรอง แต่เราต้องเก็บงานนะครับเก็บงานมีเงินเราก็ไปต่อจิ๊กซอว์เนี่ยลูกหมากกันโค้งเปิดมาเริ่มนู่นละตรงไหนก็แก๊กทำให้ช่วงล่างเนี่ยมันสมบูรณ์แบบที่สุดเครื่องยนต์ก็เหมือนกัน น้ำมันเครื่องให้ถ่ายตามเวลา เล่นสารอะไรต่างๆที่บำรุงได้ก็บำรุงไป ประมาณนั้นแต่อย่าไปคิดว่ามันโอ้โห จะไปสู้รถใหม่ได้เฮ้ยจะไปสู้รถป้ายแดงได้นะครับมันต้องเขาเรียกว่าเจียมเนื้อเจียมตัวรถ20ปีมันก็คือรถ20ปีคุณจะไปบอกว่าดูแลทุกชิ้นส่วนหมดแล้วจะไปสู้ไอ้รถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกมามันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องอยู่แบบ อยู่อย่างเงี้ยอยู่ๆมีคันนึง นะครับเขาออกใหม่ป้ายแดงมาแล้วเขาชวนไป เชียงใหม่ไปเบตงแล้วเราเอาคันนี้ไป ไม่ตายเลยครับเขาวิ่งกัน140แช่ๆเลยนะครับนะ120แช่ๆเลยนะเรา120แช่ๆเฮ้ย ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูขอพักหน่อยเว้ย เฮ้ยพักสักครึ่งชั่วโมงเพื่อนแม่งพักบ่อยเว้ยเฮ้ยถึงจังหวัดนี้เราขอพักเปิดฝากระโปรงอีกครึ่งชั่วโมงได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวรถกูปีอะไรบุดังกอกกอกแกกแกกกอกกอกแกกแกกเพื่อนบอกโอ้ยเพื่อนบางคนบอกมึงวันหลังอ่ะถ้าชวนกันอย่างนี้เขาไม่มาแล้ว
เพื่อนนะไม่เท่าไหร่เพื่อนของเพื่อน
อันนี้มันก็จริงนะครับอันนี้มันก็จริงเราถ้าเราเข้าใจหลักเนี่ยนะครับเราไม่ได้มาเยาะเย้ยรถที่อย่างนี้ผมบอกได้เลยนะผมขับคันนี้ผมเริ่มมีความสุขนะเนี่ยนี่ถ้าผมได้เบนซ์มาอีกคันหนึ่งนะเนี่ยอุ้ยนี่ C-Class เอากระทัดรัด
เอามาอย่างปะล้ำปะเหลือโอ
นี่ โอ้โหเบนซ์
้
เดี๋ยวนี้มันลดราคา 4-5 แสนนะ
ไอเรื่องเงินน่ะซื้ออ่ะไม่ใช่ปัญหานะ
มันหรูมากเลยแล้ว
แต่ไอที่เราจะต้องเอามาซ่อมอีกเยอะแยะมากมายเนี่ย
ก็ตั้งงบซ่อมอีก100,000
มันเกิน
เดี๋ยวนะรถนี่ กล้องหันมาทางนี้นี่รถนะถ้า
<laughs> มันเกิน
อายุที่จะเถียงได้ไหมเนี่ยอายุถ้ารถมันอายุยังเยอะเนี่ยนะครับได้มาต้องทำอะไรก่อนนะครับผมมีสูตรบำรุงเชื่อผมเหอะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน flushing เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่สารเซราเทคนะครับหล่อลื่นลูกสูบนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะ flushing เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอากล้องเนี่ยสอดเข้าไปดูรูใต้ฝักบัวด้วยว่ารูใต้ฝักบัวเนี่ยใสยังนะครับให้เห็นได้ว่าไม่มีอะไรไปติดเพื่อกันน้ำมันเครื่องไม่ดูดนะครับใส่เซราเทคเข้าไปให้เคลือบห้องเครื่องเหล็กสีเหล็กให้มันลื่นนะครับเลือกเบอร์น้ำมันเครื่องอย่างดีนะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองดีเซลโอ้นี่ก็เบนซ์โอ้โหเนี่ย คันนี้ก็ยังล้านนิดๆยังล้านนิดๆอ่ะผ่านไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปิดอ่างเกียร์นะครับกองเกียร์มีกี่ลูกเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับทุกลูก ล้างเกี่ยวกับ catalytic นะครับท่อไอเสียล้างท่อร่วมไอดีถ้าเป็นดีเซล นะครับ ทุกๆอย่างล้าง air flow นะเอาเซ็นเซอร์รอบเครื่องถ้ามือถึงได้โดยที่ไม่ยกเครื่องถอดออกมาเซ็นเซอร์รอบเครื่องเอามาเปลี่ยน O-ring กันซึมกันย้อยเอาห้อยขึ้นไปข้างบนแล้วดูว่ามีคราบซึมไหมซึมตรงไหนเก็บตรงนั้น นะครับ ซีลคอหลังซึมไหมนะครับอะไรถ้ารถขับหลังก็ดูด้วยน้ำมันเฟืองท้ายก็ต้องเปลี่ยน อะไรอีกนะครับ ลูกหมากไล่เก็บนะครับ นะครับมีแท้ๆเทียบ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 แท้ๆนะแท้ๆจนงงไปหมดเหมือนแท้เหมือนเทียบเหมือนเทียมเหมือนแท้โอ้ยนะครับถ้าศูนย์มันราคาแรงไปเราก็หลบ ก่อนอื่นต้องปรึกษาก่อนนะครับค้นหาในโซเชียลก่อนว่ารุ่นนี้อะไรหาง่ายไหม นะคราวนี้ก็มาไล่เก็บอะไรต่างๆนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ดีนะครับว่ามีการย้อมมาหรือเปล่านะครับเลขไมล์เนี่ยถ้าน้อยจัดนี่มันน้อยจริงหรือเปล่า ไฟหน้าต้องเอามาขัดเลยนะรูปลักษณ์ภายนอกขัดสีใหม่หมด นะครับมาดูก่อนว่าเสียง ย้อมแมวมาหรือเปล่านะครับรอบคันเคาะปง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 เดี๋ยวนี้มันมีตัววัดในนั่นอีกนะครับว่าสีมันทำมาหรือเปล่า ไล่อะไรอีกนะครับ น้ำมันเบรกเก่าเอาออกให้หมดนะ น้ำมัน power ถ้ามีเปลี่ยน น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนนะครับไล่ flushing อย่าลืมนะรถคันนี้ซื้อมาใช้เนี่ยถ้าซื้อมาเนี่ยเราก็ไม่ได้เอามาแบบขับตะบี้ตะบันขับแบบรถอายุเยอะนี่ C4 C4 อย่างเงี้ยถ้ามีจินตนาการราคาไม่แรงนะตอนนี้ซื้อเก็บได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็เอามาขับแบบในเมืองอย่างเงี้ยไปงานสังคมได้สลับสลับมันก็เหมือนได้รถใหม่นะมันก็เหมือนได้รถใหม่เพราะว่ามีรถใหม่เนี่ย 2-3 แสนมันก็กระดีกระดานะขับแล้วรู้สึกก็ใหม่อย่างคันนี้ผมก็เหลือไม่กี่หมื่นแล้วมั้ง อะไรอีกนะครับเหลวไหลเละนะครับไอ้พวกกรองดีเซลนะครับก็ต้องเปลี่ยนเผลอๆต้องยกถังลงมานะครับลงมาล้างถังไอ้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมาดูกรองหยาบ อะไรอีก แบตเตอรี่นี้ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ล้างแผงหม้อน้ำคอยร้อนข้างนอกล้างแอร์ข้างในนะครับต้องมีการล้างนะครับเพื่อให้ระบบความร้อนจัดการให้ลง นะ อะไรอีก อันนี้รายการที่จะต้องบำรุง นะ ไล่เก็บถ้ามีหัวฉีดแน่นอนครับมีรายการดึงหัวฉีดแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลนะครับดึงหัวฉีดโดยเฉพาะดีเซลนี่ต้องดึง นะครับผมชอบเก็บดีเซลมากกว่านะครับ ดึงหัวฉีดออกมานะครับไป maintenance ไปล้างไปดูรูหัวฉีดไปดูความพร้อม ทุกๆอย่าง ระบบไฟนะ โอ้แค่นี้แหละครับคราวนี้ก็ ถูเช้าถูเย็นขัดเช้าขัดเย็นเนี่ยครับก็มีแค่นี้วันนี้ภารกิจก็จะไปห้าง ชีวิตก็ไปอายุเยอะๆนะมีอะไรบ้างนะครับไปห้างไปวัดไปโรงพยาบาล วันนี้แมคโครพรุ่งนี้โลตัสวันนี้โกโฮเซล วันนี้ไปนวดวันนี้ไปแช่น้ำพุร้อน วันนี้ไป กาดเมืองใหม่ วันนี้ไปตลาดตรงนั้นวันนี้ไปตลาดนัดตรงนี้ ไปกินข้าวบ้าง ก็ชีวิตก็วนๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับรถติดไฟแดงเนี่ยอยู่ในสภาพต่างจังหวัดเนี่ยผมว่ารถมือสองเนี่ยใช้ไม่ช้ำเพราะว่าเวลารถติดเนี่ยมันไม่เหมือนกรุงเทพนะครับกรุงเทพเนี่ยโอ้รถติดทีนึงเหนื่อยนะครับแต่อันนี้คือเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเห็นไหมติดก็แค่เนี้ยแล้วก็ไปละ ไฟหน้านี่ก็ต้องขัดนะถ้ามาได้มาปุ๊บถ้าไฟหน้าไม่ขัดเนี่ยเหลืองๆเนี่ยหมองเลยรถจะหมองไม่หมองอยู่ที่ไฟหน้าด้วยนะครับโอ้โหข้ามถนนอย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่งนะครับ
อุ้ย
คนวิ่งเขาเบรกทันนะแต่คนขับมันตกใจถ้าคนขับตกใจมันชักพวงมาลัยหันไปนี่ไปชนรถคันอื่นก็ไม่เกี่ยวข้อง ผ้าเบรกเนี่ยผ้าเบรกก็ต้องจัดการ4ล้อเลยนะครับดูผ้าเบรกเก่าดูจานเบรกถ้าทุกอย่าง smooth นะครับแอร์เย็นเพลงเปิดได้เพลงเพราะใช้ได้ดูเครื่องเสียงผมนี่เปิดได้นะครับผมนี่ ซีดียังใช้ได้อยู่มีซีดีหมายเลข3นี่รุ่นเก่าป้าบกดหมายเลข3เลือกแผ่นซีดีเจ๋งไม่เจ๋ง ให้หมุนแน่นหมุนด้วยอย่าให้หน้าแตกนะเว้ย volume นะครับ ถ้าอ่านไม่ออกแสดงว่าหัวพังให้อ่านนาทีด้วยอ่านคลิปอยู่ ให้ เอาแผ่นนี้อาจจะมีปัญหาเบอร์3งั้นเป็นเบอร์6แล้วกันอ่ะเฮ้ยมาโอ้โหช้า
มันกำลังมาใจร้อนทำไมเนี่ย
อ๋อมันช้ามันอายุมันเยอะแล้วมันไม่ปึงปังส่วนเมนูอื่นนี้ใช้ไม่เป็นไม่รู้อะไรบ้าง <laughs> งงไปหมด <laughs> งงไปหมด เห็นไหมไล่ฝ้าก็ยังมีโอ้โห ตลกกลับไปเบอร์3ต่อเนี่ยเห็นไหมน้ำเนี่ย91 92ก่อนที่จะเปลี่ยนวาล์วน้ำ78อันนี้นะ นู่นเลย น้ำเนี่ยอยู่105คันเนี้ยวิ่งในเมืองเนี่ย103 104 105เจอแน่นอน โอ้โห โอ้โหซับเสียงซับ ดูลามา โอ้โห พอไปงานวัดนะเขาได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ทุกอย่างเบรกก็ต้องดีก่อนนะครับขับก็พอเหมาะนะ ไฟเหลืองขอหน่อย ชีวิตมันก็ไม่มีอะไรหรูๆมากหรอกนะครับบางทีมันก็แบดๆนิดนึงนะเทาๆหน่อยนึงไฟเหลืองก็ฝ่า นะคน
นิดหน่อย
นิดหนึ่งคนก็คอมเมนต์แล้วโอ้โหหาจุดคอมเมนต์อยู่พอดีเลยก็โอ้โหถล่มเลยเป็นคนบุคคลสาธารณะน่าจะทำตัวให้ดีอยู่ในร่องในรอย
ไม่เรามา เราออกมาแล้วแล้วจะให้เราคาอยู่ตรงนั้นได้ไง
เบรกปุ๊บไอ้นั่นก็ชนท้ายเลย
ใช่มันก็ต้องอยู่ที่สถานการณ์
ไม่เป็นไรคนเขาอยากเม้นให้ก็เม้นไปวันนี้มีภูมิแล้วไปตำรวจตั้งด่านเลยนี่ถ้ามานะลงสะพานนวรัตน์นะนี่ภาษีนี่ต่อให้ตรงรถผมนี่เป๊ะเป๊ะดูดิ68แล้ว68แล้ว68แล้วนะครับมีตังต่อภาษี เดือนไอ้ปีเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้มันจะลดลงไปเรื่อยๆลด20 ปีแล้ว
จำไม่ได้แล้วกี่บาทอะ
อันนี้ผ่านด้านซ้ายนี่หน้าจวนผู้ว่าผมเคยเข้าไปนะตอนนั้นนี่ท่านผู้ว่าย้ายมานี่ผมบอกแล้วผมไม่ธรรมดานะ
เขากำลังซ่อมอะไรอะ
ผมได้มาส่งผู้ว่านะผู้ว่าเขาอยู่ในจวนเนี่ยผมเข้าไปยืนแอคอาร์ตในบ้านผู้ว่าเชียงใหม่มาแล้ว ผมบอกแล้ว ผมนี่ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวท่านนายกมานี่ ผมจะอยู่ในรายชื่อต้นๆเลยนะ รายชื่อต้นๆที่จะต้องไปต้อนรับ แต่ผมไม่จ่ายนะเพราะว่ามีตังค์ที่จะเลี้ยงท่านท่านต้องเลี้ยงผม ให้ผมไม่จ่ายทั้งคณะไม่ไหวนะท่าน ผมก็พาท่านมาเลี้ยงได้นะไอ้ขนมจีนสันปะข่อยเนี่ยถ้าท่านคิดถึงเดี๋ยวผมจะพามาเลี้ยงผมเลี้ยงท่านได้เลยนะไม่มีปัญหาท่านจะกินกี่ชามก็ได้ขนมจีนสันปะข่อยนี่ผมเลี้ยงให้เลยนะผมจะบอกท่านลองกินแกงเนื้อนะครับทั้งไอ้น้ำ เงี้ยวนะครับแกงไก่แกงเผ็ดโอ้โหว่าอะไรน้ำลายไหลเลย ท่านก็เป็นคนบ้านเดียวกับผมนั่นแหละเป็นคนเชียงใหม่ ไปไหนมาก็ต้องเตรียมตัวเดี๋ยวเอา BM ออกไป อ่ะนี่92ละ92ละ อันนี้ย่าน เรียกว่าอะไรนะ ไน
ไนท์บราซ่า
บาซ่านะถนนคนเดินตอนกลางคืนนี่ผมชอบมากินนี่ นะอะไรนะ ไปตุรกีอ่ะแต่เราต้องมากินในนี่นะ
อ๋อ
อิสตันบูล
อิสตันบูล
วันนั้นก็มาเถียงไงเนี่ยนะภาษาอังกฤษผมนี่แข็งแรงนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ ผมบอกจะกินเนื้ออะไรนะ sheep แปลว่า แกะ ใช่ไหม
แพ้
sheep แกะหรือแพะวะ sheep แกะดี ตอนนั้นแหละแล้วมันเขียนว่า
เออแกะแกะแกะ
แกะอันนี้ก็ แล้วพอผม <laughs> แล้วเขาจะเรียกว่า lamb ว่ะ อะไรวะ
แลมแลมแลม
เหมือนหมูอะพอเป็นเนื้อหมูดันเรียก pork เราไม่เรียก pig เว้ย
ระวัง
pig เราก็ <laughs> pig หรือเปล่า อ๋อ pork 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 ก็คือหมู นะฮะแต่ถ้าเป็นพวก เนื้อเนี่ยนะถ้าเป็นเนื้อแกะเนี่ยเขาไม่เรียก sheep นะเขาเรียก lamb โอเค lamb ก็ lamb วะนี่ในร้านอยู่ไหนนะ Little Istanbul เนี่ยร้านเนี่ยด้านซ้ายเนี่ย
เปิดอย่าง
ไม่รู้พูดจนอยากกินเลยใช่ไหมอุ้ยแต่มันตุยอะไม่เอาพอละ
เปิด มีหลายอย่างอยู่
เนื้อแกะเนี่ยมันตุยคือเหมือนกินขาแกะขาอะไรเงี้ย
มีโรตีด้วย
มันตุยมันสาบ ก็ต้องเป็นคนชอบกินตุยอ่ะ
ไม่ว่าเขา
ก็พูดตรงๆนี้มันก็ผิดเหรอเนี่ยวันนั้นไปกินไอ้เต้าหู้เหม็นอีกเราก็พูดมาตามความจริงคนก็ไปดราม่าว่าไปว่า
มันเป็นอาหาร
ก็มันตุอ่ะ ก็เหมือนกิน
คนประเทศเขา
ไอ้พวกไอ้เต้าหู้อะไรเหม็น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 เนี่ยลองมากินน้ำปูดูดิน้ำปูเชียงใหม่อ่ะโอ้โหแม่งเหม็นเหม็นชิบหายเลยเหม็น
อร่อยจะตาย
เหม็น เวลาเคี่ยวนะยิ่งเหม็น ไม่รู้บ้านไหนมันขี้เน่าตดเน่าโอ้โหมันเหม็นคุ้งไปเลยนะไอ้พวก
คนลาวคนเมียนมาคนไทย
น้ำปู
แล้วก็รวมถึงขแมร์ด้วยกินหมดเลย
อร่อยนะกินกับหน่อไม้ดองไอ้หน่อไม้
หน่อไม้
สดน่ะ
ต้ม
ต้มมาควักกินกับน้ำปูโอ้โหเหม็น เชื่อไหมว่า ขนาดผู้ดีนี่นะ ใส่เครื่องเพชรเยอะๆเนี่ยถ้าเป็นคนในเช่นคนอีสานเก่าคนภาคเหนือเนี่ยแม้ไปได้ดิบได้ดีเรียบร้อยแล้วรวยเละเทะเลยนะครับยังไงก็ต้องกลับมากินน้ำปูต่อนะครับ
อันนี้ confirm
กิน confirm กินอะไรคะท่านผู้หญิงน้ำปู สวบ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 นะครับคนเคยกินปลาร้าเหมือนกินปลาร้าเหรอวะไอ้เรื่องรวยก็อีกเรื่องนึงอันนี้มันเป็นอาหารการกิน
เขาเลย
กินแบบนี้มันไม่ได้บอกว่าดูถูกว่าชีวิตเราเป็นแบบ แหมโลโซให้เขาบอกหยุดรอที่นี่เอาไว้ละไอ้แยกนี้นะ
แต่คนนั้นไป
แล้วแต่เขาแล้วกัน ผมทำตามกฎเขาเขียนเลยนะเนี่ยหยุดรอที่นี่ ขี้เกียจทำจริงนะเดี๋ยวนี้
ก็มันหยุดไง
ก็ป้ายมันเขียนนะขี้เกียจ
เขาไม่ได้บอกว่าอะไรนะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเพื่อปลอดภัย
พอแล้วไม่คุยแล้วเรื่องการจราจร เพราะว่าคุยไปก็อันนั้นอะ ลำบากลำบน
ไปไปไป
แยกนี้ชื่อแยกแสงตะวัน
ลงหนังไง
อันนี้นี่พันทิพย์เดี๋ยวมาเดี๋ยวขอไปธุระแป๊บนึง วันนี้จะ ไปหา อาหารแพงๆกินไม่เกิน50 บาท50 บาท50 บาทนี่2 คนนะ กินเจียตรงเฮงนี่เจียตรงเฮงสาขาเนี้ยเนี่ยด้านซ้ายเนี่ย สาขานี้ก็แบบดั้งเดิมนะดั้งเดิม อ่ะถึงแล้วครับนี่นะครับเจียตรงเฮงนะครับผมมา เดี๋ยวไปจอดด้านหลังนะ อ่ะโอเคนะครับ